ครับ วันนี้เอาไอ้ตัว พันธุ์อ้อยเมื่อวานนะครับ ที่เตรียมไว้มาซ่อมตรงแปลง ไร่อ้อยอีกฝั่งทางทิศตะวันตกครับ นี่ครับ ผมเป็นคนปลูกนะครับ ปลูกไปประมาณ 3-4 แถวแล้วครับ ซ่อมเพราะว่าตอนปลูกครั้งแรกครับมันไม่เกิดครับ อาจจะไปเจอฝนเจออะไรหรืออาจจะ ด้วยปัญหาอะไรต่างๆ มันไม่เกิดได้ต้นอื่นเขาโตไปหมดแล้ว เราก็มาซ่อมครับ ซึ่งการซ่อมแซมตามที่หลังตามช่องหรือตามที่ว่างที่มันไม่เกิดนี่คือ โอเคแล้วครับ ปีแรกอาจจะยังไม่ได้เท่าคนอื่น แต่ปีต่อๆไปเนี่ย เพราะมันจะมีรากมีตอของมันอยู่ปีต่อไปก็คือ จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ เต็มประสิทธิภาพ นี่ครับมา3คนเหมือนเดิมครับ พ่อ แม่ แล้วก็ผม เกือบเสร็จแล้วครับ มาตั้งแต่ประมาณบ่าย 2 บ่ายโมงครึ่งครับ ใช้เวลานิดหน่อย
ถางหญ้าออกด้วย
ครับก็มาดูทางยงทางหญ้าครับปลูก เสริมไปเรื่อยๆครับมีเวลาว่างก็มา ทำไปเรื่อยๆอ้อยฝั่งนี้ก็ปลูกปีแรกเนาะแปลงนี้ ไอ้ตรงนี้2 ปีแล้วบ่ อันนี้ปีที่2ก็ไอ้ฝั่งนี้เนาะ
ทางนั้น3 ปีนี้แหละ
ฝั่งซ้ายเนี่ยคือปีที่3แล้วครับฝั่งนี้ก็คือสมบูรณ์แล้วครับ เขาตอนปีแรกๆก็ มาซ่อมมาแซมอย่างนี้เหมือนกันครับแต่ตอนนี้คือเต็มพื้นที่ แล้วครับดูครับ มีงานให้ทำทุกวันครับ สุดยอดจริง
ทำทั้งปี
<laughs>
งานได้ทำทั้งปี
พ่อกับแม่นี่หางานให้ทำได้ทุกวันครับ
ทั้งปีก็ทำทั้งปีเหรอ
ครับการซ่อมก็ง่ายๆครับก็คือ แยกต้นพันธุ์มันมาก็ตัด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 เป็นท่อนๆเป็น ต้นๆแบบนี้ครับ
เราแยกแบบนี้แล้วก็ตัดใบออก
แยกบางหลุมแล้วก็ขุดหลุมนะครับตีเส้นเนี่ย
ให้มันตรง
ตีเส้นตามร่องมันตามเขาเรียกว่าตามรวงบ่
ตามร่องตามแถว
เอาตามแถว <laughs> รวงซาคเมรนะ <laughs> นี่ครับก็ตีเส้นแม่ก็ขุดหลุมเนี่ยห่างกันประมาณสัก30 เซน
30-40 เซน
30 เซนต่อ1ไม้บรรทัดแหละครับ นี่ครับทำไปเรื่อยอากาศเย็นๆลมพัดสบายครับเนี่ยเมฆก็ตั้งเขากันแล้วครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็เดี๋ยวจะไป ปักเบ็ดกันต่อครับวันนี้ไปซื้อไอ้เบ็ดมาใหม่แล้ว50 คัน
มีงานซ่อมแซมท่อน้ำรั่วอีกแล้ว
พ่อบอกท่อน้ำรั่วครับฝนตกเมื่อคืนครับน้ำซึมอีกแล้ว ซึมได้ดีซึมได้ <laughs> ซึมตลอดเวลาถ้าฝนมาก็ซึมตลอดครับเพราะว่าดินทรายครับมันเซาะเก่งเลย นี่ครับ นี่ครับให้ชมบรรยากาศการ ซ่อม
ปลูกอย่างนี้เลยครับ
แซม ถ้าจะไม่ซ่อมก็เสียดายพื้นที่ครับพื้นดินของเรามันว่างครับ ซ่อมอย่างน้อยก็ได้เพิ่มขึ้นมาตั้งหลายกิโลแล้วครับ โอเคครับ
นี่ตรงนี้ก็
อ๋อดูวิธีการซ่อมปลูกของพ่อหน่อย นี่มาถึงก็นี่
นี่ครับใส่อย่างนี้เลยครับ
พ่อก็มาวางหลุมจริงๆหน้าที่ผมแหละครับที่แอดมิน
ก็เหยียบเข้าไป
เหยียบ
ลงต่อไป
ง่ายๆครับ ชิวๆงานสบายๆครับ
แล้วก็มาอีก ครับ
นี่ครับแล้วก็ใส่ ฝังไปเรื่อยๆ
ก็เหยียบเพื่อไม่ให้มันล้ม มันแน่น
ใกล้ๆครับ เหยียบ แน่นๆลงหลุม ใส่ดินกลบใส่เท้านี่แหละครับง่ายๆ เหยียบประกบกันเหยียบให้มันรอบ
ครับนี่
แน่นแล้ว นี่ครับแป๊บเดียวครับได้4 5 6 ต้นแล้ว
ดึงแยก
โอเคครับเจอกันคลิปหน้า